ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่เกม Roblox ใน map Black Magic ถ้าแปลเป็นไทยน่าจะมนต์ดำ แต่ ถ้าแปลให้มันดูมีอะไรมากขึ้นสำหรับผมนะก็คงจะเป็น สงครามศึกเจ้าแห่งมนต์ดำ ไม่รู้ว่าผมคิดไม่ค่อยออกหรอก map นี้เป็นยังเป็น map beta อยู่นะครับท่านผู้ชม เพราะงั้น หลายๆอย่างมันเลยอาจจะยังไม่เข้าที่มาก ส่วนที่ผมเห็น ผมสนใจ map นี้มากตรงที่ว่า มันก็เหมือนกับ map พี วี พี ทั่วไป แต่ว่าต่างกันตรงที่ว่า map นี้ สายของต้องเรียกว่าคลาสสิ จะเรียกว่าสายก็คงไม่ได้ จะเรียกว่าเป็นคลาสเลย คือคลาสในเกมเนี้ยมีมีหลากหลายมาก และเราสามารถเล่นได้ทุกสายเลย ไม่ได้ถูกจำกัดว่าต้องเล่นสายที่เขา เอ่อ สายเริ่มต้นอะไรเงี้ย ไม่ เราเล่นได้หมดเลย เดี๋ยวเราสัก โอเค ฟึบ อืม เฮ้ย เออ เอาเออ จะมารู้จักกันดั้มเหรอเนี่ย เอ้ย ไม่ ไม่เหมือนกันดั้มอะ แต่รู้สึกว่ามัน มันเหมือน มันเหมือนปีกกันดั้มอะ มันชื่ออะไรนะ ผมลืมละ ปรับปรับปรับ ไม่ได้ดูกันดั้มนานก็อย่างนี้แหละ อย่างที่ผมบอก แมปนี้เป็นแมป เป็นแมป พี วี พี สู้กันไป ส่วนด่านก็จะถูกสุ่มไปเรื่อยๆ จะบอกว่าสุ่มก็คงน่าจะเรียกได้ประมาณนี้มั้ง โอ้ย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  มาสิ น่าสนใจ ฟึบเก็บดาบก่อน ไม่ชอบปีกด้านหลังแฮะ มันดูเหมือนกันดั้มดีฮึ เอ่อ อ๋อ มีให้โหวตจริงๆด้วย ขอแบบแรนดอมแล้วกัน น่าจะสนุกกว่า แล้วก็ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็ เปลี่ยนแมปใหม่ก็แน่นอน เล่นใหม่ เล่นสายใหม่ที โอ้ แต่ผมพูดตรงๆเลยว่าเกมนี้มี หลากหลายสายให้เล่นมากมาย เยอะมาก จนไม่รู้จะ จนไม่รู้แบบว่า มันเยอะไปไหน แต่รู้สึกบางสายมันก็ มันก็คล้ายๆกันอะไม่ต่างกันมาก เท่าที่ผมดูนะ ผม ผมอยากให้ท่านผู้ชมไป ไปลองเล่นเองซะมากกว่า เพราะว่าเกมเนี้ย เอ้ย ต้องเรียกว่าแมปนี้สิ ไม่ใช่เกม อืม ชึบใน ดาบใหญ่ ข้อเสียเดียว ข้อ ข้อเสียที่ใหญ่อย่างเดียวก็คือการเคลื่อนไหวที่จะช้าลงมากๆ แต่ทางตรงข้ามก็จะแรงมากๆเช่นกัน ปึ๊บ โอเค ชึบ เก็บดาบไปก่อน แม่เอา น่าสนใจมาก ผมว่าผมน่าจะจัดแมปนี้เป็นหนึ่งในแมปที่ผม ชอบที่สุดละมั้ง เพราะว่า นี่ตั้งแต่ที่ผมเล่น Roblox มา เนี่ย มีน้อยแมปมากที่ มี มีอยู่น้อยมากๆเลยที่ ที่ผมจะ กดถูกใจแล้วกดติดตามแบบนั้น มีอยู่น้อยมากๆ ซึ่งแมปนี้น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย ผมก็ เพราะมันน่าจะสนุกดีออก ก็ เป็นแบบพอเห็นแบบนี้แล้วอยากให้ท่านผู้ชมมาลองสัมผัสดูเหมือนกันนะว่า มันเป็นยังไง แต่ตอนนี้คืออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นว่าทำไมมันไม่ตีกันสักที คือคนมันน้อยครับท่านผู้ชม อย่างที่บอก แบบนี้มันเพิ่งสร้างมาคนเลยน่าจะไม่ค่อยรู้จักเยอะด้วยล่ะ อืม แต่ว่า น่า อันนี้ผมก็คงไม่ได้มา ตีตีรันฟันแทงกับใครเท่าไหร่หรอก แบบนี้ผมดูก็รู้ละ แต่ผมจะมาทำการ ลองเทส ลองเทสแบบ พวกอาวุธแต่ละอันกัน ว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง อย่างเนี้ย เออผมไม่ได้จำชื่อหรอก แต่ว่าผมรู้รูปร่าง ผมรู้ ว่ามันคืออะไร เพราะว่ามัน เพราะตอนที่เราเลือกมันจะมีภาพประกอบอย่างที่ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วล่ะตอนที่ผมเลือกอะ่ะ มันคงมีภาพประกอบคอยบอกอยู่หรอกว่ามันเป็นแบบไหน อาวุธนี้ผมบอกเลย ข้อดีก็คือ เป็นอาวุธที่น่าจะมีมีการโจมตีที่ค่อนข้างแรงใช้ได้ แต่ข้อเสียคือเรื่องช้ามาก ค่อนข้างช้าเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม ค่อนข้างช้ามาก อืม ค่อนข้างช้ามากเหมือนกันนี่ มันก็สมกับเป็นดาบใหญ่แล้วล่ะ อันนี้จะเรียกว่าดาบกรรไกรดีมเนี่ย เพราะว่ามันเหมือนแยกได้ เป็นเหมือนกรรไกร นะนี่ เมื่อกี้เจ้าโดนฟันงั้นหรือ โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ สงสัยแบบนี้ต้อง ผมต้องลองมาเล่นบ่อยๆละแบบนี้เพื่อ เพื่อดูว่า คลาสไหนเหมาะกับผมที่สุด ฆ่าตัวตายแป๊บ เพื่อที่ว่าผมจะไปลอง ดูคลาสอื่นบ้าง เออ อะไรดีนะ แน่นอนผมไม่อ่านชื่อแน่ๆ เพราะชื่อบางอันก็ คือไม่ใช่ว่าผมอ่านไม่ออกนะ แต่ผมอ่านออกแต่ แต่ขี้เกียจอ่านนะพูดง่ายๆท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวมัน ปับ ปุ๊บ ปับ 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 สายสมุไร ชัก เวลาเราเจอกับ เวลาเราเจอกับซามูไร เวลาเจอซามูไรด้วยกัน ห้ามชักดาบออก ไม่สิ ไม่ใช่ห้ามดิ ต้องเรียกว่า จบภายในดาบเดียวเท่านั้น ซามูไร ปับปับ แต่มันซามูไรเหรอวะ รู้สึกมันเหมือนแค่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ซามูไร ซามูไรหน่อย อืม ไม่ต้องกด F พี่ ผมแค่กดหนึ่งก็พอ รู้เรื่องครับ รู้เรื่อง รู้เรื่อง แหม ออกชั่นดิบดี ฟึบ ดูเหมือนจะเป็น อุ้ย โทษ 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 มัน เท่าที่ผมขอศึกษาก่อนนะตัวนี้ เฮ้ย เอา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสาย สายแบบคาตานะแบบ ฟัน เน้นฟันเร็ว ฟันเร็วจนแทบเราไม่เห็นดาบ แล้วก็ เหมือนจะไม่ค่อยมีท่าอะไรด้วย เท่าที่ผมดูนะ เหมือนจะไม่มีท่าอะไรขนาดนั้น อืม น่าสนใจมากๆ น่าสนใจมากๆเลย สายนี้ แต่ก็ไม่ใช่สายของผมอยู่ดี คือต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าผมนี่เป็นคนที่ ที่ถ้าเกมอะไรก็ตามที่มีการเลือกอาวุธแล้วมีสายแบบเนี้ย ผมจะเลือกคาตานะเลย ถ้ามีนะ ถ้ามีผมก็จะเลือกเพราะว่าผมชอบ ถึงอันนี้มันจะเป็นคาตานะแต่มันก็ไม่ใช่คาตานะแบบที่ผมต้องการเท่าไหร่ อืม แหม่ เอ่อ อะไรนะ โอ้ เยอะ เยอะมาก อ่ะ นี่แล้วกัน โอ้ อืม อืม ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับท่านผู้ชม ที่ ที่บางอันมันจะหายหรือมันจะมีแสดงอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าอย่างที่ผมบอก แบบนี้มันเป็นแบบเบต้า เพราะงั้นหลายๆอย่างมันเลยยังไม่เข้าที่ ปึ๊บ โอ้ ซีเป็นการบัฟนั่นเหรอ ปึ๊บ เฮ้ย คุณคุณนะท่านี้ มันเคยเห็นที่ไหน เฮ้ย อืม ไม่ชอบท่า X แล้วสิ เนี่ย คุ้นๆเหมือนผมเคยเห็นที่ไหนเนี่ยแหละ ที่โยนอาวุธไปแล้วเราจะวาร์ปได้ เอ้ย แล้วเราจะวาร์ปไปไปหาอาวุธชิ้นนั้นที่เราโยนไป โอ้ คนเริ่มเยอะแล้วฮะ โอ้ย อ๋อ พวกนี้ อ๋อ เป็นแรงค์ อ๋อ เกมนี้คือเป็นแรงค์เหรอเนี่ย อ๋อ ลืมไป มัน มันก็เป็นแนว พี วี พี นี่ มันต้องมีแรงค์เป็นเรื่องปกติแล้วนะ โอ้โห แถมบัฟอยู่ได้นานด้วยนะเนี่ย โอ้ น่าสนใจมากอันนี้ อ๋อ ผมคิดออกแล้ว Noctis จาก Final Fantasy สิบห้า คือมันน่าจะมีตัวอื่นแหละ แต่ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้เฉยๆนะ มันอาจจะมีตัวอื่นแต่แค่ว่าผมไม่รู้ ผม แต่ อะไรเนี่ย อ่า นานี้ ทำไมข้าพเจ้าชักดาบไม่ออก เออ เดี๋ยวนะ กดยังไงหรือนี่ เทรนนิ่ง อ่ะ วาร์ปมาที่ ที่นี่ก่อน อืม อันนี้ผมก็เพิ่งรู้ดิว่ามันมีที่ฝึกสอนด้วย เพิ่งรู้นะเนี่ย อืม เดี๋ยวครับตอน อันนี้ซามูไรใช่ไหม โอเค ซามูไร เดี๋ยวผมค่อย นอกรอบแล้วกัน ให้ไปเล่นแบบนอกรอบ เฮ้ย นี่ อ๋อ อย่างนี้นี่ ปุ๊บ เน้นใช้ท่าสินะ อืม อย่างนี้นี่ เน้นใช้ท่ามากกว่า ฮึบ อืม เออแหม ผมชอบท่านี้แฮะ เป็นการฟัน เป็นเหมือนแบบในเกมหรือในหนังอะ ที่ หรือในฉากแอคชั่นที่เวลาฟันปั๊บ แล้วก็ค่อยๆเก็บดาบ แล้วก็ความเสียหายจะเกิดขึ้นหลังจากเราเก็บดาบไปละ อันนี้ผมชอบนะ อันนี้เป็นสายซามูไรที่ใช้ได้เลยเนี่ย น่าจะเหมาะกับผมอยู่เนี่ยเพราะตัวเนี้ย โอ้ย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 อุ้ย ฮึ อันติหรือ ไม่ตายแล้วนะ ขายขาย อึ อะไรวะ อะไร งงงแดกเลยครับท่านผู้ชม อะไรครับ คือ จู่ๆผมโดนอันติซะงั้นน่ะ ซะงั้นน่ะท่านผู้ชม เป็นไปได้ โอ้โห เออ เอาอันไหนดีเนี่ย จะเล่นให้มันคุ้นสายไหมเนี่ย คือ เฮ้ย สายนี้ เขินแล้วนี่วะ ชุดไหนเท่แฮะ เออเออโอ้ยโอ้ย เอออือ อืม อืม มาสิ ใช่ ป่าเอ้ย ฮึบอืมว้ามาก่อน ขอ อึ อึ ยายต อืออืมเอ้ยเฮ้ยสายนี้ใช้ได้นะ ถึงจะเล่นถึงผมจะเล่นมั่วๆแต่ว่า ถ้าผมฝึกดีๆนี่ ไม่แน่นะอาจจะ เป็นสายที่ผมถนัดก็ได้นะ คือเมื่อกี้แบบ ผมมั่วเลยนะเมื่อกี้ผมมั่วอย่างเดียว มา สายนี้ก่อน มาเป็นกันดั้มดีกว่า อ๋อสุ่มแบบ มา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  อืมน่าสนใจมาก เออเดี๋ยวนะ เอาอะไรดีนะรอบนี้ มันเยอะมากเลยท่านผู้ชม แต่ผมเชื่อ ถึงผมจะอาจจะพูดผมผมจะพูดช้าไปหน่อยก็เถอะแต่ผมคงมองแล้วว่า อีก อีกตั้งนานกว่า ไม่สิไม่ใช่อีกตั้งนานต้องเรียกว่า ผมเชื่อนี่ว่าในอนาคตถ้าแมปนี้มัน ยังพัฒนาต่อไปเรื่อยจะมีสายที่มากกว่านี้อีก แต่ผมก็อยากให้แบ่งแบ่งเป็นแยกย่อยไปเลยดีกว่า คือผมผมรู้สึกว่าแมปเนี้ยเขาทำดีแต่แต่ก็มีข้อเสียก็คือเรื่อง กระจัดกระจายไปเยอะเลย อุ๊ย ไม่จบอะ อืมอืมอืม อ้าวมั่วละมั่วละ อืมอืม ความสามารถหมอนี่มันพาผมมั่วหมดเลย อันนี้อะไร ปืนเหรอ อ๋อ อืม โอ้ เกม เกมแนวพวกต่อสู้ระยะประชิดนี้ ผมไม่เหมาะกับพวกสายปืนเท่าไหร่ เพราะผมบอกเลยกะระยะยาก เฮ้ย ฟึบ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นี่ รอรอคูลดาวก่อน ไม่เชิงสิต้องเรียกว่าเหมือนรอ ท่าเตะให้เต็มก่อน ถึงจะสามารถใช้ได้ปึ๊บ อ๋ออย่างนี้นี่เอง เฮ้ย เอาละเอาละ เอาใช่ไหมสรุป ปรับปรับปึ๊บอุ้ยอุ้ย เอาละ อือ อันติแน่เลย ตัวไปเกมนี้ อันติก็น่าจะโหดนะข้อที่ผมดู อันนี้ เคียวเหรอ อืม มีคูลดาวหลากหลายรูปแบบ น่าสนใจมาก แต่อันนี้คือค่อนข้างช้านะฮะเท่าที่ผมดู ตัวนี้ แต่ผมชอบอย่างนึงคือดีไซน์อาวุธที่เขาทำออกมาได้โอเคเลย แต่เสียอย่างเดียว คูลดาวจะมัน อะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะบอกตามตรง เอาแกเอาแก โอ้ย ไม่เห็นโว้ย อือ ถึงกับกระเด็นตกแมปเลยทีเดียว อืม ไม่ไหวจริงๆฮะ ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมหรืออะไร เข้ามาถึงเข้ามาเล่นเลย ปึ๊บ จึบจึบ อืม ถ้าเป็น ถ้าไม่มีอะไรเลยจะไม่ cooldown สินะ อืม น่าสนใจ แต่ว่า เฮ้ยบอกงั้นก็เถอะ อืม มีหลายสายเจอ จนผมเริ่มขี้เกียจเลือกแล้วเนี่ย ใช่จริงๆด้วย อันไหนที่ไม่มีพวก เอ่อ ที่แสดงเป็น cooldown คือจะ จะใช้ได้เรื่อยๆ แต่ก็ต้องดู stamina ของ ของเราด้วย เพราะว่า ถ้าเราใช้เพลินจนเกินไป มันอาจจะทำให้เรา แบบไม่มีทางสู้ แต่ ก็นั่นแหละ อึ อึ อ้าว เยี่ยม เยี่ยมเลยท่านผู้ชม บั๊กขอรับ อืม อะไรนะ ที่ถือนั่นอะไร เพราะว่ามัน โอ พี มากเลยนะ มา ฟุบ ก็คือ มา เฮ้ย ชุบ ไอออฟ มา ขอแปลงร่างเอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องรู้ว่า ขอปลดปล่อยร่างแท้จริงของข้า เฮ้ย ก็ เนี่ยเนี่ย ผมไม่เข้าใจ ไอเนี่ย ไอที่เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะ มัน มันโกงนะเนี่ย เท่าที่ผมดู เพราะว่า มันทำให้ศัตรูถึงกับบินขึ้นไป แล้วคือ มีโอกาสน้อยมากที่จะตอบ ตอบโต้ อืม มันมีโอกาสน้อยมากเลยนะ ที่จะตอบโต้ ต้องเป็นของแบบ โอ พี แล้วล่ะ ให้ตายเถอะนะ โอเค พอชัด ชัดเจนแล้ว อืม อะไรวะ อืม ยัง อืม เออ มันใช้มันจริงๆเว้ย อันนี้ บีทเหรอ น่าจะบีทนะ ถ้าผมอ่านไม่ผิด หรืออ่านผิดก็ ไม่รู้สิ เออ เอาอะไร โอ้ย เยอะจนผมไม่รู้จะเลือกอะไรเนี่ยท่านผู้ชม มันเยอะมาก อ๋อ นี่ล็อก อ๋อ ผมมันดู มันมีล็อกด้วย โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ อืม เอาอันนี้เล่นไปแล้วนี่ อันที่ผมเล่นไปแล้วผมจะไม่มาเล่นอีกนะครับผู้ชม เพราะว่า เออ ผมรู้ความสามารถคร่าวๆ อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันเป็นปืนได้ เออ มันคือดาบปืนนั่นแหละ ดูก็น่าจะรู้นี่ ปั๊บ กระสุนหมด อืม ปึ๊บ โอเค Z คือการรีโหลด ปึ๊บ อืม เป็นเหมือนระเบิด ชึบ อืม เฮ้ย ไม่ทัน เนี่ย เนี่ย ไอเนี่ยอะไรเนี่ย คือผมพูดตามตรงนะ ไม่ว่ามันคืออะไร ผมบอกเลยว่ามัน โอ พี เกิน มัน โอ พี เกิน อันนี้ใช่ไหมเนี่ย นั่นไง อันนี้นี่ ค่อนข้าง โอ พี มากอันเนี้ย เพราะคือหนึ่ง โจมตีแล้วสะ แล้วทำให้ศัตรูเหมือน จะบอก จะบอกว่าสตันก็ได้นะครับผู้ชม เพราะมันเหมือนอย่างนั้นจริงๆ คือเหมือนเราขึ้นไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้จริงๆ ทำ damage ก็ ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย อืม เอาเถอะ ผมก็คงมาเล่นได้แค่นี้แล้วกัน เพราะว่า เออไม่ได้กะเล่นยาวอยู่ละ แล้วก็ท่านก็ขอปิดคลิปแล้วกัน สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ดูมาถึงจน ตรงจุดนี้ หากท่านชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป ต่อไป ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม แล้วก็ มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรและทำอะไรในเกมนั้น จะมาคนเดียวแบบนี้หรือจะมากับเพื่อน ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะผม แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ